แรก 25 แต่งงานซื้อบ้านของตัวเองบอกพ่อหนูจะออกจากบ้าน
<laughs> มันจบแบบเศร้าๆ
คือไม่มีความสุขในการนั่งทำงานไปใช้ต้นทุนชีวิต
ขายวิญญาณขายชีวิตออกมาปีหนึ่ง
ไม่รู้ไม่คาดหวังเรื่องการศึกษาเลยไม่ค่อยมีใครพอใจในสิ่งที่เราเลือกอยากโตขึ้นสนามบ้านคนอื่นสวยกว่าบ้านตัวเองเสมอ
ใช่ พิมเคย ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวชีวิตหลังเรียนจบไป3 ปีเย้
เย 3 ปีแล้ว
มันดีหรือมันไม่ดีวะก็คือพวกเราเรียนจบในปี 2021
ใช่ ตอนนี้ 24 3 ปี
ใช่ ซึ่งมันเป็นช่วงโควิดเว้ยทุกคน อ่ะ เอาด้านไหนก่อนด้านเรียนตอนนั้นเป็นไงตอนที่แบบจบมามันจบแบบเศร้าๆมันแบบ
ใช่มันจบแบบเหมือนไม่รู้ว่านี่คือจบแล้วอ่ะมันไม่ได้มี feeling ของการเรียนจบ
ใช่ใช่ใช่เพราะพี่มาเรียนคอมดีใช่ปะปกติมันต้องมีแบบ exhibition ของ thesis ก็ไม่มีเป็นออนไลน์แทนอะไรเงี้ยมันจะแบบจบแบบมึนๆเครียดๆแม้แบบหางานยาก
อืม ใช่ เออ เอออันเนี้ย BBA นะมันจะมีเหมือนแบบเป็นทริปให้ทุกคนในคณะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอันนี้ก็ไม่มี
เออ อืม เออ
สิ่ง
อ่ะแล้วจบแล้วไปทำอะไรบ้างลูก
จบแล้วไปทำอยู่ตอนแรกทำ Shopee Express ก่อนแค่แบบเดียว3
เป็นยังไง
เดือนรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ออกเลย
ไม่ใช่รู้สึกจากอะไร
ไม่ใช่รู้สึกจากความรู้สึกตอนที่นั่งทำงานคือไม่มีความสุขในการนั่งทำงาน
อยากรู้ตอนนั้นเรียนจบปุ๊บทำงานเลยปะหรือว่ามีแกลบนิดหน่อย
เลย มีแกปเยอะมาก
มีแกลบเยอะมาก
เยอะมากเพราะว่าพักก่อนประมาณ3-4 เดือนใช
อ่าก็ไม่เยอะมากเยอะกลางๆเออแบบเออ
่ เออเพราะมันเป็นช่วงโควิดด้วยมันก็แบบ
มันหางานเครียดด้วย
ใช่
เออ
แล้วก็เลยไปทำ Big Four ไปทำ KPMG
อ่า และ happy ก็คือทำถึงตอนล่าสุดนี้
ทำถึงตอนล่าสุด
จริงเหรอมันกี่ปีวะ
ฉันทำ 2 ปีครึ่ง
สองเหรอ เฮ้ยนาน
นานเออ
นานเพราะเราเรียนจบมา 3 ปี
ใช่ทำมา2 ปีครึ่ง
<laughs> แล้วเป็นไง และจุดปิดเอาใหม่และจุดเปลี่ยนชีวิตมันอยู่ตรงไหน
จุดปิด อยู่ตอนนี้เพราะว่ากำลังจะไปเรียนต่อ
อยากรู้ว่าทำไมถึงไปเรียนต่อตัดสินใจจากอะไรแบบมันทำงานเบื่อหรือมันอยากอะไรอะไร
หนึ่งคือไม่อยากทำงานแล้วแล้วก็สองคือที่บ้านแบบ
อืม
ดูมีบรรทัดฐานนิดนึงว่าต้องจบโทถ้าไม่เรียนหมอต้องจบโท งง
กดดันแทน
เออแต่ก็รู้สึกว่าก็พร้อมที่จะไปเพราะว่าก็อยากไปใช้ต้นทุนชีวิตของเราเหมือนกัน
เออ อะแล้วรวมๆรู้สึกชีวิตโอเคไหมเหมือนที่คิดตอนเด็กเปล่าวะแบบก่อนเรียนจบ
ไม่เหมือน
ตอนแรกอยากคิดว่า
ตอนแรก25แต่งงานซื้อบ้านของตัวเองบอกพ่อหนูจะออกจากบ้าน
<laughs> ความเครียดแค้นในวัยเด็ก
จริงแบบพ่อหนูจะออกจากบ้านตอนอายุ15ซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเองแต่งงานตอนนี้ก็คือไม่มีสูตรอยู่บ้านพ่อแม่
ไอ้จริงๆตอนนี้อายุ25 รู้สึกว่าตัวเองยังแบบเด็กกระลองกองแกงอยู่เลยเว้ย
โอ้ ใช่ รู้สึกไม่มีอะไรเลย
คือตอนปหนึ่งเห็นพี่มห้าก็รู้สึกว่าทำไมเขาโตจังวะเอ้ยตอนนี้คือแบบ
<laughs> เป็นแมลิงกิ้งกอง
ยังพูดไม่รู้เรื่อง
ใช่
อ่ะแล้วพอใจแค่ไหนแบบถึงแม้มันจะไม่เหมือนที่คิดไว้ยังไม่แต่งงานมีบ้าน
ก็โอเครู้สึกว่าแบบปีนี้สองแบบปี2 ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างโอเค happy มากๆในชีวิตแบบพอมา reflect ใช่ป่ะทุกปีก็จะ reflect ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า happy กับชีวิต
<laughs> จริงเหรอเธอมี session reflect ตัวเองในทุกปีเหรอ
ใช่ฉัน reflect ตัวเอง
เธอบอกฉันให้ทำบ้างดิ
ฉันนั่ง reflect ตัวเองตั้งแต่เดือนหนึ่งว่าแบบชีวิตฉันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วแบบความรู้สึกตอนนี้ฉันเป็นยังไง
<laughs> อ่า
เออเรารู้สึกว่าชีวิตโอเคนะ รู้สึกดีใจพอใจใช่พอใจกับตัวเองแม้ว่าเรื่องการงานจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เออเหนื่อยเออ
พอใจ พอใจ ทำได้ดี จริงเหรอ อ๋อเออแต่ว่าเธอทำงานแบบเหนื่อยขายวิญญาณขายชีวิต
เหนื่อยอ่ะเออ ไม่รู้สึกว่าเป็นคนโชคไม่ดีด้านทีมอะเอาตรงๆแบบ
เออเออ
รู้สึกว่าหลายหลายรอบที่เลือกอะรู้สึกว่าทีมไม่ค่อยแบบ workplace ไม่ค่อยโอเค
จริง ไม่ match ไม่ work เออ
เอออาจจะไม่เหมาะกับชาย
พี่ว่าการทำงานสิ่งที่สำคัญคือแบบคนเลยเว้ย
ใช่คือถ้ามัน toxic มันก็ทำไม่ได้อะ
เออถ้าคนดีอะไรอะไรก็ดีเว้ยแบบ
ใช่
มันคือแบบ mental support ได้ถ้าเกิดแบบ
เออ ใช่รู้สึกไม่ค่อยมีดวงนี่แค่เรื่องเดียวแต่ว่าเรื่องอื่นรู้สึกว่าชีวิต happy happy กับชีวิตมาก
เรื่องอื่นเธอ happy เช่นเรื่องเพื่อน
อืม
<laughs> เพื่อนน่ารักแกเรื่องความรักนางก็ดี
เลิกคบเพื่อนไม่ได้ไม่มีเพื่อน
กว่าจะดี เออเพื่อนน้อยอ่ะใครมีเพื่อนเอามาสอง่เอามาออกเพื่อนโสดโปรดจีบได้นะ
ใช เออ
<laughs> ไม่มีเพื่อนแล้ว
ใช่เรื่องเพื่อนก็หายไปตามกาลเวลา
เออจริงมันโตแล้วอะ
เออก็เป็นสัจธรรมของชีวิต
ชีวิตมันจะดูเรียลลิตี้มากขึ้นเว้ยตอนเด็กมันจะวาดฝันเพื่อนเยอะ
ใช่ ใช
เรียน่สนุกทำกิจกรรมไปเที่ยวคือตอนโตมันแบบ
เออตอนนี้คือเอาไม่เน้นจำนวน
แล้วก็ไม่เน้นอะไรเลย
เน้น quality เออไม่เน้นอะไรไม่มี
<laughs> ไม่มี
ใช่เออบางคนก็หายไปมันก็ไม่ค่อยได้คุยกับแบบเพื่อนบางคนอะไรเงี้ยสนิทก็สนิทน้อยลง
เออ แล้วเธออยากรู้ว่าเธอคาดหวังอะไรกับการไปเรียนต่อ
ฉันน่ะนะ
ไหม แบบคิดว่าเรียนออกมาปีหนึ่ง
ฉันน่ะไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังเรื่องการศึกษาเลย
อืมไปใช้ชีวิต
ใช่ไปใช้ชีวิตอยากโตขึ้นรู้สึกว่าแบบไปใช้ชีวิตคนเดียวที่นู่นจะอาจจะแบบได้เรียนรู้อะไรได้ทำอะไรด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้
อ่า อืมอืม เป็นแบบ personal growth ไม่ใช่แบบ educational purpose
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่พ่อแม่คาดหวังที่สุดเลย
ก็คือให้ลูกโตขึ้นให้ลูกแบบมี skill อืม
ใช่ ใช่ ไปใช้ชีวิตไปลองแบบเที่ยวด้วยตัวเองไปใช้ชีวิตเออมึงไปซักผ้าบ้างเองบ้างนะล้างจาน
ไปกดตั๋วบอลด้วยตัวเอง
เออใช่นี่คือสิ่งที่พ่อแม่คาดหวังส่วนเรื่องเรียนก็คือขอแค่เรียนจบกลับบ้านจบ
<laughs> เออ แล้วเธอคิดว่าแบบเรียนจบโทปุ๊บกลับไทยมาทำงานต่อเงี้ยเหรอหรือว่าอะไรไม่อยากคิดไม่อยากค่ะ
ไอ้ไม่อยากหางานเลยอ่ะโอ้ไม่อยากทำงานเลยอ่ะ
อยาก มันไม่มีใครอยากทำงานเอาจริงวันนั้นน่ะไปงานแต่งเพื่อนที่อินเดียแล้วก็
ใช่
catch up กันเว้ยแล้วก็คุยกันว่าแบบ พิมรู้สึกว่าการทำงานมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เราถนัดเลยอะแบบการเป็นแบบ employer อะไรเงี้ยแล้วเขาอะก็พูดสิ่งหนึ่งมาคือคนนี้อายุแบบ30กลางๆอะนะเขาแบบเรียนโทสองใบทำงานมาร่วม10
เออไม่ชอบเลยอ่ะ อืม
ปีเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีใครอยากทำงานบริษัทใหญ่ๆหรืออะไรอย่างนี้เลยแต่ทุกอย่างที่ทำให้คนทำอะก็คือ
อืม
ความมั่นคงเงินเดือนที่ดี
อื
อะไรอย่างนี้เว้ยแค่นั้นเว้ย
ม
ฉันก็เลยเพิ่งรู้ว่าโอเคมันไม่มีใครอยากเป็นพนักงานบริษัท
ใช่ไม่มีใครอยากเป็นหรอกเออ
อืม แต่ตอนแรกฉันก็อยากทำไงนึกออกว่าเออ
จริงตอนแรกตอนเด็กอะไม่คิดว่าการทำงานบริษัทอะจะชีวิตแย่ขนาดนี้
คนนั้นนะ แบบมันแล้วแต่คนเออเออมันแล้วแต่คน
เออไม่รู้ว่าแบบชีวิตมันจะแบบทุกข์ทรมานขนาดนี้ แล้ว
ที่มาโชคดีทุกครั้งที่ทำงานเจอแต่คนดีๆทุกที่แต่
ใช่ อันนี้โชคไม่ค่อยดีอันนี้ไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่
เออแต่ที่แรกอะดีแค่คน <laughs> อย่างอื่นแย่หมดเลยเลยไปเรียนต่อ เออ เออแต่ตอนนี้ก็แบบพอใจ
อืม
ส่วนพิมพ์นะ จบมาพิมพ์มาทำงานเป็นคนแรกที่ทำงานในรุ่นนะเว้ยเพราะว่าเครียดตอนโควิดกลัวหางานไม่ได้ แล้วก็ได้งานที่เมื่อกี้เล่าว่าดีแค่คนทุกอย่างแบบสำลิงกิงกองเออ
เออ <laughs> ดีแค่คน
แล้วแบบพิมพ์มาทำปีหนึ่งจะรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้ชอบสิ่งที่ทำหรือเปล่าไม่ได้พอใจกับชีวิตตรงนี้แต่ว่า
อืมก็ไปเรียนต่อ
นอกเหนือการควบคุมเนาะโควิดเอยอะไรเอยก็ แกปชีวิตแล้วกันไปเรียนต่อซึ่งตอนนั้นน่ะก็เรียนในด้านที่แบบคิดว่าตัวเองทำได้ดีแต่แบบกลับมาก็แบบกูเรียนนั้นทำไมวะ
อืม
<laughs> แต่ไม่เป็นไรรู้สึกว่าทุกคนเวลาทำเลือก choice อะไรไปมันจะผิดอยู่แล้ว
ใช่เออรู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครพอใจในสิ่งที่ตัวเองเลือกสยามสนามบ้านคนอื่นสวยกว่าบ้านตัวเองเสมอ
<laughs> choice ใช่ พิมเคยเล่าอันหนึ่งว่าที่ไปอ่านหนังสือมาแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องคิดหรอกว่าตัวเองตัดสินใจไปผิดหรือถูกเว้ยเพราะมันผิดอยู่แล้วเว้ย
ใช่
แล้วเขาก็บอกว่ามันมีช่วงหนึ่งแบบประมาณ100 ปีที่แล้วที่แบบทุกคนเชื่อว่าฉี่หมาทำให้หน้าตึงแล้วก็เอาฉี่หมามาทาหน้าเว้ยแล้วแบบพอเวลาผ่านมามันก็คือผิดเว้ยซึ่งมันก็เหมือนกันถ้าเกิดแบบสิ่งที่เราทำไปแล้วเดี๋ยวมันก็ผิดอยู่แล้วก็ทำทำไปเหอะอะไรอะ
<laughs> ใช่ แต่มันเกิดขึ้นแล้วเราเลือกไปแล้วอะ
เออ
นี่ยังคิดกับตัวเองทุกวันเลยว่าเลือกมหาลัยถูกหรือเปล่าที่ไป
เออพิมมันก็รู้สึกว่าพิมไม่ควรไปเรียนอันนั้นทำไมพิมจะเรียนสิ่งที่พิมรู้อยู่แล้วทำไมพิมไม่เรียนสิ่งที่ตัวเองอยากรู้วะ
ใช่ เออ แต่มันก็ไม่มีใครรู้หรอกสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้
เออคือเราก็ทำ choice ในสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกที่สุดในตอนนั้นเว้ย
ใช่สิ่งที่ดีที่สุด
ซึ่งพิมพ์อะพิมพ์เซ็งมากที่พิมพ์อะไปทำงาน1 ปีแล้วก็ไปเรียนแล้วพอเรียนจบอะประสบการณ์ทำงาน1 ปีแล้วมันหางานยาก
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็แบบต้องไปตอนเนี้ยนึกออกปะแต่ตอนพอไปเสร็จแล้วแบบทำไมไปตอนนั้นวะ
อืม เออแต่ก็เราเลือกไปแล้วอ่ะ
เอ อ แต่แบบ ก็โอเครู้สึกเอาจริงรู้สึกพอโตแล้วชีวิตเป็นอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้มีดีหรือไม่ดีมันก็มีแค่แบบมันก็คือความจริงมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่เราก็แค่ต้อง move on ใช้ชีวิตกันต่อไป
เอ อทุกคนแค่จะบอกทุกคนที่รู้สึกว่าแบบ ยังไม่สำเร็จหรือยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะพวกเราก็ไม่สำเร็จเออเหมือนเขาบอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบความสำเร็จของแต่ละคนมันมาไม่พร้อมกันเว้ยหรือบางคนอะความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับเราให้ความสำเร็จคืออะไรบางคนความสำเร็จคือแบบการที่แบบมีเงินซื้อหมาหนึ่งตัว
ใช่คนตรงนี้ก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน อืม อุ๊ยพูดดี
เออแต่บางคนคือแบบ ต้องรวยกว่าอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นคู่แข่งทั้งที่คนที่รวยกว่าอีกบริษัทหนึ่งแบบรวยกว่าคนซื้อหมาเยอะมากแต่คนซื้อหมาสำเร็จอ่านหนังสือเยอะ
ใช่ เออ นี่คลิป TikTok มีคนดูเกิน100คนดีใจด
จริงนี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วทุกคน
ูทั้งวัน
YouTube ก็เลื่อน criteria ไม่มีวันได้สปอนเซอร์ไม่มีวันได้เงินแต่ก็ทำไปก่อนเว้ย
ใช
ทุกคนอย่าท้อนี่คือเรียนจบมาแล้ว3
่
ปียังแบบ
ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
นี่เรียนจบโทรมาก็ไม่รู้ว่า เรียนอะไรนะคะทุกคนถามไปเรียนอะไรก็ยัง เออเรียนอะไรวะ
เออ
จริงอะแบบทำอะไรอยู่ก็แบบไม่รู้ว่าแบบชอบไหมหรืออะไรไหมแต่แบบใช้ชีวิตไปเถอะทุกคนชีวิตมันสั้นเว้ย
ใช่ ใช่แม้ว่าชีวิตเราจะไม่ดีแต่เราต้องทำให้มันดีนะคะทุกคน
จริง ชีวิตเราไม่ได้ไม่ดีเว้ย
ใช่เราต้องคิดว่ามันดีแล้ว
สิ่งที่ทำให้มันไม่ดีคือแบบความคิดของเราที่บอกว่ามันไม่ดีเว้ยทุกคน
อืม อืมใช่
ทำไมอยู่ดีมาเป็น life coach วะจากรีวิวชีวิตเพราะทุกคนต้องการกำลังใจให้กันละกันไปแล้วก่อนที่ทุกคนจะแบบเศร้าเป็นเพื่อนเรา
เออ บ๊ายบา
มีความสุขเยอะๆทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวก็โตแล้ว
ย
<laughs> หมายถึงพวกเราเดี๋ยวก็โต
เดี๋ยวก็โต